ลูกค้าไม่จ่ายเงิน สั่งซื้อสินค้าแล้วถึงเวลาไม่จ่าย ฝ่ายผู้บริหารบอกว่าอย่าเพิ่งทวงเลย ฝ่ายบัญชีบอกว่าเขาผิดสัญญานะ ไปดูประวัติเนี่ยลูกค้าชั้นดีจ่ายเงินตรงมาตลอด เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมว่าเกิดความเข้าใจผิดละ ถ้าไปยึดในมุมเนี่ยท่านระวัง ท่านให้เครดิตลูกค้าจากการจ่ายเงินตรงตามเวลาอันนี้ผิดนะครับ ยกตัวอย่าง ถ้าเขาไม่ส่งงบการเงินมา สี่ ปีแล้ว ถูกเจ้าหนี้รายอื่นฟ้องอยู่ แต่จ่ายเราตรง อย่างนี้เรียกว่าลูกหนี้ลูกค้าชั้นดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการกำหนดนโยบายเครดิตภายใน อันนี้ผมว่าเพี้ยนหมดเลย ท่านต้องดูความสามารถในการชำระหนี้ บริษัทอะไรไม่ส่งงบการเงิน สามสี่ ปี ถ้ามีความสามารถดีทำไมถึงถูกฟ้อง เพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ถ้าท่านมีนโยบายภายใน ถ้าท่านมี checklist แล้วนำไปประชุมเสนอ ฟ้องครับ ระวังโดยเฉพาะเพื่อนเฮีย ฉีกทุกกฎไม่ฟ้อง และหนี้เสียหนี้สูญส่วนใหญ่ มาจากเพื่อนเฮียเพื่อนซ้อทั้งนั้นแหละครับ
อย่าปล่อยให้ความเสี่ยงเกิดขึ้น เพียงเพราะคุณไม่เริ่มวางแผน ขอคำปรึกษาวางแผนตั้งแต่วันนี้ เพื่อประโยชน์ของคุณ มีแผนก่อนมีแผล